จากข่าวเมื่อสักครู่นะครับที่คุณอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกได้พูดถึงโครงการที่รัฐบาลเราดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน แล้วท่านก็ยกตัวอย่างมาโครงการแรกเลยที่ท่านพูดถึงเมื่อสักครู่คือ โครงการโคล้านครอบครัวครับปรากฏว่าหลังจากที่ท่านเป็นประธานร่วมในการประชุมระดับรัฐมนตรีอาเซียนที่เมื่อสักครู่คุณสุพนันท์เล่าให้คุณผู้ชมฟังไป ท่านก็ไปงานต่อก็ไปเปิดตัวโครงการที่ว่านี้แหละครับ โครงการโคล้านครอบครัวนั้นดำเนินการผ่านกองทุนหมู่บ้านโดยครม.ได้อนุมัติเห็นชอบดำเนินงานโครงการในวงเงินงบประมาณ 5,000 ล้านบาทครับให้ทางธกส.สนับสนุนสินเชื่อให้กับกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง 79,610 กองทุน ระยะเวลากำหนด 4 ปี เปิดโอกาสให้สมาชิกกองทุนที่เข้าร่วมโครงการ สามารถไปกู้ยืมเงินทุนสำหรับเลี้ยงโค ครอบครัวละไม่เกิน 2 ตัว เป็นเงิน 50,000 บาทจำนวน 100,000 ครอบครัวครับ สำนักนายกเนี่ยเป็นหน่วยงานที่เป็นกระทรวงที่กำกับดูแลสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติด้วยนะครับท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าโครงการโคล้านครอบครัวเป็นโครงการที่จะช่วยให้คนไทยรวยขึ้นได้ครับเพราะว่าพื้นที่ประเทศเราเนี่ยเหมาะสมกับการทำปศุสัตว์แล้วโคก็เป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายออกลูกทุกปีอย่างเลี้ยงไป6ปีเนี่ยจะมีโคเพิ่มขึ้น 10-12 ตัวจากต้นทุน 50,000 บาทก็จะมีรายได้งอกเงยเพิ่มขึ้นหลายเท่ารวมถึงถ้าต่อยอดการเลี้ยงโคให้ได้สายพันธุ์ดีก็จะช่วยสร้างมูลค่าได้อีกซึ่งจะทำให้ประชาชนหลุดพ้นจากความยากจนได้ สำหรับสมาชิกกองทุนหมู่บ้านที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการนี้นะครับก็มีเงื่อนไขว่าจะต้องมีความประพฤติดีมีวินัยด้านการเงินและมีความพร้อมสนใจจะสร้างรายได้สร้างอาชีพที่เลี้ยงครอบครัวได้จริง โดยสมาชิกสามารถเลือกสายพันธุ์โคได้เองนะฮะเลือกที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ของเรากับความพร้อมของเราขณะที่กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองที่สนใจเข้าร่วมโครงการโคล้านครอบครัวก็สามารถสอบถามรายละเอียดไปได้ที่สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติทั้ง 13 สาขาเขตในทุกภูมิภาคและศูนย์ประสานงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองประจำจังหวัดทุกจังหวัดเลยครับ